สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ซ้ายก็เงิน ขวาก็ทอง คนห้าราศีนี้ โกยให้อยู่หมัด คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคนห้าราศีที่เรียกได้ว่าดวงชะตามีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ รับความโชคดี อย่าให้ปล่อยหลุดมือไปได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคนห้าราศีที่มีเกณฑ์ดวงชะตาได้รับความโชคดีราศีแรกคือ ท่านที่เกิดในราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนค่ะ ราศีที่สองคือ ท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม ราศีที่สามคือ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน ราศีที่สี่คือ ท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม จนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ โดยคนทั้งห้าราศีนี้นะคะ เรียกได้ว่าดวงชะตาเหมือนมีแหมาดักจับความโชคดีเอาไว้ได้เลยค่ะ มีเกณฑ์ว่าช่วงนี้ท่านจะดักจับโชคลาภได้ ให้เข้ามาอยู่ในดวงชะตาของพวกท่านทั้งห้าราศี ดวงดีๆแบบนี้อย่าให้หลุดมือไปได้ทีเดียวนะคะ ให้รีบตักตวงดวงดีๆเข้าไว้ แล้วคนทั้งห้าราศีมีเกณฑ์จะเป็นคนที่รายล้อมไปด้วยวาสนา ได้จับเงินทอง ไปที่ไหนก็ไม่มีอับจน เพราะว่าโชคลาภคอยหนุนนำ ซึ่งจะมีราศีคนทั้งห้าราศีนี้เมื่อรู้ดวงชะตาอย่างนี้แล้ว ก็ให้หมั่นหาเวลาไปสวดมนต์ทำบุญทำทาน เพื่อเป็นการเร่งเสริมดวงให้ดักจับโชคไว้ได้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ในตอนนี้ของพวกท่านเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนห้าราศีที่มีเกณฑ์ได้จับเงินทั้งซ้ายทั้งขวาก็คราวนี้นี่เองล่ะค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ